เมื่อกี้นี้ครับ มีข่าวนะครับมีนักโทษคนหนึ่งนะครับในข้อหาจ้างวานฆ่ามีแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะครับแม่ถูกสวท่านหนึ่งโกงไป100-200 กว่าล้านก็ไปฟ้องร้องท้ายสุดก็ถูกสวคนนี้จ้างฆ่าหลักฐานชัดแจ้งทุกอย่างสวคนนี้ก็ถูกโทษประหารชีวิตแต่พรุ่งนี้กำลังจะออกจากคุกจะออกจากเรือนจำครับ จากโทษประหารชีวิตนะครับคุณหมอเสียชีวิตคุณแม่โดนโกงไป200กว่าล้านตัวเองก็เลยมาปกป้องผลประโยชน์ของแม่ถูกจ้างฆ่าคนที่ฆ่าวันนี้กำลังจะออกจากคุกแล้วเราคงได้ยินใช่ไหมคดีที่เป็นอีกคือโคมมาไม่นานนี่ครับแล้ววันนี้นะผู้กระทำความผิดได้รับการอภัยโทษได้โอกาสแล้วคนที่เสียชีวิตล่ะครับเขาได้รับโอกาสไหมครับแล้วญาติพี่น้องก็ล่ะครับก็ต้องสูญเสียคนที่เขารักจากมนุษย์ใจทมิฬหินชาติครับคุณไปโกงเขาแล้วคุณยังไปฆ่าเขาเนี่ยครับคุณควรไหมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่วันนี้เขากำลังจะพ้นโทษออกมาแล้วครับโทษประหารชีวิตนะระบบประเทศนี้มันดัดจริตเด็กๆพูดความจริงถูกจับติดคุกคนฆ่าคนตายได้รับโอกาส ให้ออกมาสู่อิสรภาพแล้ววันนี้ใครมันจะกลัวนะครับใครมันจะกลัวนะครับโทษประหารชีวิตวันนี้กำลังจะออกนะครับหลายคนติดคุก20 ปีโดนยิงปี2 ปีก็ออกกันมากันหมดแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นในคุกด้วยนะครับก็เพิ่งรู้ใช่ไหมพี่น้องรู้ไว้นะครับทำไมวันนี้นะครับคุณไม่ห่วงคนที่เป็นสุจริตชนครับนะครับวันนี้สังคมนะคนตายก็ตายก็จบกันนะแต่คนที่อยู่นะครับต้องพบกับความเจ็บปวดญาติพี่น้องลูกเขาแล้วครับ ครอบครัวเขานะครับคนที่ฆ่าคนที่เขารักกำลังจะออกมาสู่อิสรภาพแต่ชีวิตของคนรักที่เขาสูญเสียไปจะเอาคืนได้ไงใครจะยดเชยเยียวยาครับวันนี้ประเทศเราแม่งดัดจริตเสแสร้งเอาไม่ต้องอะไรมากนะมีเด็กคนหนึ่งตายแต่ก็ทำให้ลุงของเด็กนี่ดังก็ไม่ได้เพราะเด็กตายครับสื่อไม่ทำเหี้ยอะไรขายข่าวแดกอย่างเดียวครับไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมครับตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครฆ่าเด็กคนนี้ตายครับสื่อก็ต้องจะขายข่าวนักธุรกิจแม่งก็จ้องนะครับที่จะฉวยผลประโยชน์ตรงไหนมีโอกาสกอบโกยแม่งหมดทั้งที่ควรจะช่วยกันสกัดกั้นและรับผิดชอบต่อสังคมเด็กคนนึงตายวันนี้ยังไม่รู้เลยใครฆ่าแต่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกลายเป็นคนมีชื่อเสียง มีผู้คนเข้าไปเกาะเกี่ยวเก็บผลประโยชน์มีคนไปห้อยไปโหนนี่พวกมึงไม่มีปัญญาทำมาหาแดกกันถึงขนาดต้องเกาะศพแดกกันแล้วเหรอโคตรกระจอกเลยครับงานนี้นะที่ใครที่มีส่วนร่วมนะ แล้วก็มีผล ต่อเนื่องมาจากการที่น้องชมพู่ตายพวกมึงเกาะศพเด็กแดกนะกระจอกไอ้เหี้ยมึงยังไม่รู้จักสำนึกอีกเหรอว่าวันนี้ เด็กคนหนึ่งตายไม่มีใครสนใจว่าทำไมเด็กถึงตายแต่มีคนไปเกาะกินเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเด็กเสียชีวิตประเทศเหี้ยนี่มันมีแต่ความชิบหายต่อไปนี้นะนี่เรื่องนะวันนี้ไม่ต้องสนใจกันแล้วว่าเฮ้ยอะไรคือคุณธรรมอะไรคือจรรยาบรรณอะไรก็ได้ที่แม่งได้เงินเอาหมดครับยังไม่พอนะเมื่อกี้ดูข่าวบันเทิงครับมีนักร้องคนหนึ่งที่เคยค้ายาติดคุกครับ ซึ่งควรจะต้องติดนานๆใช่ไหมครับ เพราะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับสังคมนะแต่สังคมได้ดัดจริตอยู่แล้วคนทำดีแทบตายนะถ้ามึงพลาดเรื่องเดียวเขาก็ทืบมึงเละแน่ แต่คนที่เหี้ยนะถ้าเส้นนิยายดราม่านะ สำนึกผิดกลับตัวกลับจะโอ้สังคมพร้อมจะโอบอุ้มให้อภัยเย็ดแม่วันนี้โอ้โหคิวงานแน่นไปหมดเลยครับสื่อช่วยกันประโคมจับคู่เป็นคู่จงคู่จิ้นกับคนนั้นคนนี้นะมึงนึกถึงหัวอกลูกของเขาหรือเปล่ามึงไปจับคู่ให้แม่เขาเป็นคู่จิ้นกับอดีตนักโทษค้ายานี่นะนึกถึงมั่งมึงไปจับคู่ว่าคนนี้ไปจับคู่เป็นจิ้นกับคนนั้นปั้นข่าวขายข่าวกันนะ มึงอย่าลืมนะฝั่งผู้หญิงเขามีลูกนะพวกมึงหัดใช้สมองกันเยอะๆหน่อยจะขายข่าวแดกอะอย่าเต้าข่าวกันนะเย็ดแม่ทำไมมึงไม่เอาคนที่แม่งโดนคดีออกจากคุกคนอื่นมาแสดงหนังบ้างทำไมต้องเอาคนที่แม่งสังคมไม่ได้บทเรียนอะไรเลยใช่ไหมกับมนุษย์พวกนี้ครับไม่ใช่ผมไม่ให้นะก็คุณไปติดคุกมาแล้วจบก็ออกไปก็แต่ไม่ควรมีคนไปโหน ไปโอบอุ้มวันนึงเด็กๆก็คือเอาไม่ไรไว้ถ้ากูดังสักอย่างครับทำเหี้ยอะไรก็ได้ใช่ไหมสื่อประเทศเหี้ยนี้แม่งเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรขายข่าวได้ขายแดกหมดใครจะได้รับผลกระทบสังคมจะเป็นเหี้ยอะไรไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมมึงทำกันแบบเนี้ยไอ้สื่อส้นตีนพวกเนี้ยมึงหัดแหกขี้ตามันนักข่าวมีจรรยาบรรณมั่งมึงรู้ไหมว่ามันสร้างผลกระทบอะไรมากมายกับวันนี้ค่านิยมวัยรุ่นไม่เป็นไรแล้วกันการติดคุกเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมครับการค้ายาเป็นเรื่องปกติใช่ไหมทำไมเราไม่ช่วยกันสกัดกั้นเลยมองว่านี่คือไม่ควรที่จะมาเป็นแบบอย่างสังคมเราให้อภัยกันจนทั้งวันนี้ความให้อภัยไม่มีค่าไปแล้วถึงมองในประเทศนี้คงจะชิบหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะเป็นแบบอย่างสื่อควรจะเป็นแบบอย่างช่วยกันประคับประคองสังคมเรานะครับแต่วันนี้พวกมึงกอบโกยกันเกาะกินกันไม่สนใจด้วยว่าสังคมจะชิบหายยังไงต่อไปใช่ไหมครับได้เงินอย่างเดียวขายได้อย่างเดียวไม่สนใจเลยว่าแม่งจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมหรือเปล่าความทุเรศทุลังพวกมึงก็ไม่ได้สนใจกันหมดไอ้นักข่าวส้นตีนพวกนี้ก็เหมือนกันอ่านข่าวลอยหน้าลอยตาคุณภาพของไอ้ผู้พิธีกรพวกส้นตีนพวกนี้มันไม่มีเลยไงวะใครครับที่จะมาแก้ไขปัญหาประเทศนี้ผู้นำประเทศก็ไปอย่างหนึ่งนักการเมืองก็ไปอย่างนึงนั้นชิบหายแน่นอนยืนยันได้ว่าประเทศนี้มีแต่ชิบหายลงต่อไปนี้นะครับแต่วันนี้ยาเสพติดแม่งเป็นตันๆกลายเป็นสารส้มนะครับนักโทษแม่งฆ่าคนตายได้รับอภัยคนทุจริตคอร์รัปชันออกมาลอยนวลสังคมแม่งไม่เคยมีความรู้สึกเฮ้ยวันนี้เราต้องร่วมกันช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเด็กๆออกมาสู้แทบตายหาแม่งมีแต่คนด่าเด็กแต่ไม่เคยด่าผู้ใหญ่ที่มึงทำให้ประเทศชิบหายมาจนทุกวันนี้อวยกันเข้าไปเลียวันนี้ประเทศชิบหายวันนี้ก็เพราะไอ้พวกผู้ใหญ่ไดโนเสาร์เหล่านี้ผมบอกเลยประเทศเราแม่งชิบหายแน่นอน ถ้ายังปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปไม่มีทางเจริญขึ้นหรอกครับคุณธรรมแม่งไม่สนใจกันแล้วจรรยาบรรณยังไม่มีเลยทุกวันนี้ขนาดผมมานั่งพูดเนี่ย พูดด้วยความเป็นห่วงยังมีพวกมาก่อกวนเนี่ย รับจ้างมาวันละ300จังไรวันนี้นักการเมืองเราแม่งมึงหาคนดีๆมาเป็นกันไม่ได้แล้วใช่ไหม มึงต้องเอาพวกไอ้เหี้ยขี้โกงหลังลายมีประวัติทุจริตพัวพันกันทุจริต โกงกินป่าไม้ลุกป่าค้าแป้ง มึงหาคนดีๆก็ไม่ได้นะที่มาบริหารประเทศกันนะเย็ดแม่ดูผู้นำประเทศเราก็รู้แล้ว ประชาชนฉีดยาเป็นหมื่นๆคนไม่เป็นไรมึงจะฉีดตายก็ตายไปแต่พอมีข่าวโอ้โหเป็นห่วงนายกกันใหญ่เลยกลัวตายมาฉีดพร้อมกูนี่มา ตายแม่งพร้อมกันมาวันนี้ประชาชนแม่งก็ยังครับยังปล่อยพวกนี้ปกครองประเทศอยู่นะไม่เคยคิดเลยแม่ง กูมีหน้าที่เดียวเขาแจกเงินกูก็เลือกแม่งเลยครับได้เงิน300 500เขาแจกเงินมากูเอาหมดครับแต่ไม่เคยสนใจเลยว่า พวกมึงไม่คิดจะรับผิดชอบประเทศกันเลยว่าเย็ดแม่ ไอ้ชาวบ้าน พวกมึงทำเป็นคือแบมือขออย่างเดียวใช่ไหมไอ้สัตว์ไม่เคยคิดจะมาช่วยกูเสียภาษีเลยใช่ไหม พวกมึงไม่เคยคิดจะร่วมรับผิดชอบสังคมกับกูเลยใช่ไหม แล้วถึงเวลาก็ไปรับเงินไปลงทะเบียนคนจนคนเฮี้ยอะไรพวกมึงเกิดมาจนน้ำเฮี้ยอะไรกันนักกันหนาทำไมไม่คิดจะทำมาหาแดกทำไมรอแต่ของแจกแดกแต่ของฟรีไอ้ชิบหายประเทศนี้ไม่เจริญก็ประชาชนประชากรคุณภาพมันส้นตีนแบบนี้ไงเวลาเขาแจกกันนี่แห่กันเข้าไปไม่เคยสนใจเลยว่าเงินนั้นมาจากไหนขายข้าวไม่ได้ก็แหกปากไอ้สัตว์รู้ว่าข้าวไม่ขายไม่ได้ราคามึงก็ยังเสือกปลูกกันอีกจะปลูกทำส้นตีนอะไร เขาให้กู้เอาเงินไปซื้อปุ๋ยก็กู้ กู้มาไม่มีปัญญาใช้เงินเขาก็มาแหกปาก ขอรัฐบาลช่วย ไอสัตว์มึงไม่เคยคิดจะช่วยตัวเองกันเลยใช่ไหมกูตั้งแต่เด็กก็ปลูกข้าวก็ราคาไม่ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วเดี๋ยวก็นาล่มเอามาแต่งเป็นเพลงไม่นะนาล่มข้าวจมหายต้องขายควายแต่งเมียเฮียอะไรก็แม่งก็มีอยู่นะมึงก็ยังปลูกข้าวกันอยู่เลยไอสัตว์ มึงไม่คิดจะทำมือถือขายกันบ้างหรือไงไอสัตว์พอก็ขายยางราคาดีแห่ปลูกกันอีกไอชิบหายจนกระทั่งคนขายยาก้ายางแม่งรวย คนขายปุ๋ยขายยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าแม่งรวยไอชาวสวนยางนี่แม่งจนก็แหกปาก ยางราคาตกรัฐบาลช่วยมึงก็มึงปลูกกันทำเฮียอะไรนักหนาเล่ามึงไม่คิดที่จะช่วยตัวเองกันบ้างเลยไงวะไอสัตว์วันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบสังคมเว้ย ไอสัตว์ไม่ใช่แม่งจะกอบโกยถึงเวลาก็รอแบมืออย่างเดียวไอ้เย็ดแม่คนขาดเสียภาษีก็เสียไปดิวันนี้มึงต้องช่วยกันด่า ไอ้ทวน กูไม่ให้มึงแสดงความเห็นไม่รู้เรื่องไง ไม่มีใครอยากจนมึงก็ต้องทำงานดิ มึงก็ต้องตั้งใจเรียนดิ มึงต้องประหยัดสิข้าวนาจนจะตายหาแล้วเอานาไปจำนำออกมอไซค์ลูกไอ้ชิบหายวันนี้ความจนไม่ใช่ข้ออ้างเว้ย คนเรามันมีสิทธิ์เกิดมาจนรวยช่างแม่งครับแต่คุณดารุ มะพูดถูกครับ มึงจนได้ครับ แต่อย่าเสือกทำตัวกระจอก มึงเคยฟังเพลงคาราบาวอ่ะ จนแต่ก็ต้องเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่สัตว์ไม่ใช่จนจังไรอ่ะจนอัปรีอ่ะ จนขี้เกียจอ่ะจนงอมืองอตีนไอ้สัตว์ฉะนั้นวันนี้คนเราต้องมีศักดิ์ศรีไปดูชาวญี่ปุ่นครับประเทศญี่ปุ่นก็มีคนจนครับญี่ปุ่นก็มีคนจน สิงคโปร์ก็มีคนจน อเมริกาก็มีคนจน แต่รัฐบาลเขาไม่สปอยคนจนครับ เขาแค่ดูแลขั้นพื้นฐานนั่นเองแต่ที่เหลือมึงต้องช่วยเหลือตัวเอง ถ้ามึงจะอดตายก็ช่วยไม่ได้ แต่ประเทศนี้เหี้ยอ้างจนมาเนี่ยรัฐบาลแม่งก็ได้ช่องในการที่จะเอางบประมาณไปทำโครงการเพื่อคนจนนะแต่ไม่ได้ช่วยเขาหายจนครับเพื่อจะแดกหัวคิวแล้วนั่นไอ้พวกนักการเมืองมันก็หาแดกกับคนจนนี่นะว่าพวกมึงแม่งทำตัวจนไร้ศักดิ์ศรีไง พวกมันก็พยายามหาเรื่องเอางบประมาณฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่คนต้องช่วยกันรับผิดชอบกับสังคมเลิกเอาเปรียบสังคมได้แล้วไอ้ชิบหายต้องช่วย